สวัสดีครับเพื่อนๆลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านครับ เดี๋ยววันนี้มีรถสวยๆอีกหนึ่งรุ่น ใช้น้อยสินค้าหายากมานำเสนอนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมด้วยกันนะครับ สวยจริงๆครับคันนี้ครับ ครับผม เวฟร้อยยี่สิบห้าไอ ตัวประวานปี สองพันสิบแปด ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้สตาร์ทมือ ไมล์วิ่ง สามพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตร สภาพแบบนี้ น่าจะหนึ่งในพันครับ ไม่ใช่หนึ่งในร้อยครับ หายากมากครับ สวยเด็ดๆแบบนี้ ใช้น้อยแบบนี้ลูกค้าไม่ควรพลาดนะครับ หายากมากครับ ตัวนี้สินค้าสวยๆแบบนี้ นานๆจะหลุดมานะครับ รถมือหนึ่งเจ้าของเดียวรถบ้านแท้นะครับ ตัวนี้ ชมความงามครับ สวยใสมากเลยครับ เดิมทุกจุดครับ สภาพแบบนี้แทบหาไม่เจอแล้วนะครับ ถ้าใครมีสวยๆแบบนี้สะกิดมาได้ครับ ราคามาคุยกันได้ครับ ให้ราคาสูงจนพึงพอใจครับ สินค้าแบบนี้ของทางร้านเรามีเติมเข้าใหม่ตลอดครับ เน้นคุณภาพของสินค้ามากกว่ากำไรครับ ดูความงามครับผม เดิมทุกจุดครับ สามพัน กว่าโล สภาพแบบนี้ มาจัดกันไปนะครับ จะสดผ่อนรายเดือนรายปีเราจัดให้ได้หมดครับ คุยง่ายราคาเป็นกันเองครับผม เดี๋ยวลองมาลองฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับ กุญแจสองดอกนะครับผมนี่ ดูลูกกุญแจครับไม่มีสึกครับ กุญแจคู่ตัวครับไม่มีสึกนะครับ เครื่องนิ่มมากเลยครับ สนใจประจัดกันไปนะครับ สินค้าแบบนี้ สินค้าสวยๆเด็ดๆแบบนี้ ไม่ได้มีมาบ่อยนะครับ สวยใสเดิมทุกจุดครับ ครับผม ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะครับ ใช้บริการไว้วางใจสินค้าของทางร้านเรามาตลอดครับ สวยถูกดีมีคุณภาพคิดถึงเราครับ ร้านอเจริญยนต์ ยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณลูกค้ามากๆครับ สวัสดีครับผม